สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผม Silent Survivor ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมา เล่น Minecraft มินิเกม Serve the Hive ใน Minecraft Bedrock Edition กันนะครับผมนะ และผมก็มาเล่นกับน้องสาวของผมนั่นเอง ซึ่งผมได้ทำการเปิดช่อง อ่าเปิดงานรับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับ หรือว่าพูดคุยแบบคุยคุยแก้เหงาอะไรครับ อยู่ในช่อง Fastwork เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่า น้องน้องผมนะครับ ก็เปิดผมมาเปิดงานรับจ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนให้น้องผมไว้ใน Fastwork นะครับใครสำหรับใครที่หาเพื่อนเล่นเกมหาไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยหรือว่าอยากเล่นเกมแบบ ส่วนตัวส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ สามารถมาเล่นกับน้องผมได้นะครับ ส่วนเรื่องแพ็กเกจก็สามารถเข้าไปดูในแอป Fastwork ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจ้างน้องจำนวนเงิน เจ็ดร้อยบาทครับแพ็กเกจของน้อง
โอ้โหโอ้โห
นี่ผม จ้างเลยนะครับ เพื่อให้น้องมาเล่นกับผม ซึ่งแพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดร้อยบาทเล่นเจ็ดวันครับ โดยวันวันวันไปโรงเรียนจะเล่นวันละสองชั่วโมง ส่วนวันหยุดจะเล่นวันละสี่ชั่วโมงครับผม เป็นแพ็กเกจสุดคุ้มที่ตีราคาแล้วตกชั่วโมงละสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ บอกเลยว่าใครไม่จ้างนี่พลาดสุดๆเลยนะครับ น้องน้องเหมยครับ เราจะไปเล่นอะไรกันดีครับ
เออวันนี้เราจะไปเล่นมินิเกมเบสบอลกันค่ะ
เบสบอลเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเราก็เข้าเกมได้เลยเนาะปึ๊บเบสบอลแบบคู่หรือแบบสี่ครับ
เออแล้วแต่ค่ะเอาเอาโซโล่ก็ได้นะเอา duo duo duo
มาดูใช่ไหม
ย่า
กดไม่ติด
เอ้า
โอเค ติดละ เดี๋ยวเราจะมาแพ้กัน
เอาไปนะพี่เนทพี่เนทต่อพี่เนทต่อได้ พี่เนทต่อเขาไม่เนทต่อเดียวนะ พี่เนทอัดแล้วนะอัดหน้าแล้ว
อัดนานแล้ว
โอ้โห เราได้แพ้จริงๆแน่พี่เนท
ผมจ้างน้องมาเล่นสนุกสนุกนะฮะ ผมไม่ได้จ้างน้องมาชนะนะฮะ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นจบเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวให้เงินเจ็ดร้อย
เออเจ็ดวันเลยเหรอ พี่เนท คนทำหวานจ้องจะเล่นเราอะในเอาดาบแล้วนะ
เอต่อไปไหนดีปะเออว่ะแม่งจ้องจะเล่นจริงด้วย โอ้บล็อกหมด
พี่เนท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 
การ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 ผมหน่อย
เอานะ เดี๋ยวมันไม่ทันเตียงว่ะเอามาเลยไหม
ไม่อยากบุกก็บุกพี่จะไปเอาเอ็มมาเล่าก่อน
บุกไม่น่าต้องเอาเพชร พี่เนทจะมาหาให้แล้ว
มันมาหาเราเองเหรอ
นะเดี๋ยวผมกันด้วยดีเพชรก่อนนะฮะ เจ็บคอ ร้องเพลงเยอะเกินเมื่อเช้านี้
แต่พอไหมพอดีโอ้โหสวัสดีจ้า เพื่อนเอามารับไปเลยจ้าผมผมโยนให้เลยจ้า ทางกลับยังไงวะเอ้ยอย่ามาเออ
ฉันฉันจะไปช่วยเจ้ายังไง
จะตายแล้วเพื่อความชัวร์เราไป สร้างทางหนีไปบ้านอื่นว้ายนั่น
แล้ว
สีม่วง ผมไม่เห็น
ฉันฉันพี่เนทเอาทองพี่เนทในตัวพี่เนทมาให้ผมอ่ะ
มีสองก้อนอะ
มันมันก็มีมันก็ถือว่ามีอ่ะ
เอาไป
พี่เนท
พี่โยนไว้ข้างทาง
มันมา มันมา มันนึงผมผมเอากรอบก่อนอันนึง
เราต้องได้เอ็มเมอรัลไหมตอนเนี้ยพี่คิดแค่อย่างเงี้ยเลยพี่คิดแค่นี้เลย น่าเสียเงินมาเสียเงินไปบ้านไหม
พี่เนทสองคนมาช่วยเร็วผมไม่ไหวสองรุมหนึ่ง
ผมก็สู้ไม่ไหว <laughs> ผมไม่มีชุดเกราะ
โอ้โหแล้วแบบ
ไม่ถอยไม่ถอย มันมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ไหวละ โอ้ยสู้ไม่ได้ เราสู้มันไม่ได้พี่เนทเรากะ พยายามยิงให้มันตกพี่เนท
มันอยู่ไหนวะ
พี่เนทผมเอาไว้แดงผมเอาไว้แดง
<laughs> มันอยู่ไหนวะ
เพื่อนทำไว้แดงนี่หว่าโอ้โหอะไรอ่ะแล้วทำไมเป็นอะไรกับสีเราไหมทำไมเอาแต่สีเราวะ ไม่หัวร้อนนะคะไม่หัวร้อนเพราะว่าอันนี้รู้แล้วว่ายังไงก็ต้องตาย พี่เนทถือไปอุ้ยไอ้น้ำเงินมันอ้าวทำไมตายอ่ะ
เออ ไม่รู้
อ๋อไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าอ้าว
อ่าไปเล่นมินิเกมอื่นบ้างดีกว่า
ได้เลยไม่เอากับวิธีตรงนี้
เออไม่ได้ชวนไปเล่นคาเฟตี้ซะหน่อยบล็อกปาร์ตี้แล้วกัน
หนึ่งเลิก
อ่ะ ไอ้นำไปเนี่ย
หนึ่งแล้วไปแล้ว สีอะไรอะขาว
ขาวเต็มแมปเลย
เต็มแมปจริงครับ กดย่องไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเอ้ยผมได้วาร์ปเป็นถึงได้แล้ว
โอ้
เขียวเข้มโอเค
เขียวเข้มเหรอ
เข้ม
อยู่ไหนวะ
เน็ตกระโดดวิ่งแล้วกระโดดเออโอ้โห เกือบพี่เน็ตเกือบดับแต่กลับมาได้ขอขอเก็บไม่ทัน
สีแดง
ทันไหมทันไหม ได้ที่ไหนอะ
โอ้ เก็บไม่ทัน
ต่อไปต่อไปเราจะไปเล่นแมปโปรดของพี่เนทกันนะครับสังเกตดูแฟล
ไม่ เราจะเล่นวิเวเทนพี่ชอบเวพี่ชอบวิเวเทน
ได้พี่เนทได้ได้จำไว้
เขียวเข้มเหรอ
ปั๊บ
อยู่สายวะ
ผมวาร์ปแล้วมีวาร์ปมีวาร์ป
อ้า วิ่งตก
มาพี่เน
วิ่งเกิน
ทไว้ไว้
เราลองไปเล่นแบบ Speed Builder ดีไหม
โอ้โห speed builder ยังไงนะเหมือนที่ไว้เล่นใช่ไหม
อืม
ปฏิเสธได้ไหมผมไม่ชอบเลย
อันไหนก็ได้ผมชิว
อ่าแล้วแต่เลยครับผมให้มิสเตอร์ไซเล้นท์เป็นคนคิดเลย
เอา no team แล้วกัน
ตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยรู้นะคะว่าความว่าความปกตินี่มันยังไง
ปิ้ง ปิ้ง เออ เรายังไม่เคยเห็นเลยเนาะ อะไรที่เรียกว่าปกติ อ่าโหวต โจรสลัด อาหารเช้า
มีแกะชมพูด้วยอ่ะเราเสกแกะชมพูไม่ได้อ่ะ
แกะชมพู หมาจิ้งจอก แล้วก็แพนด้า แพนด้าแล้วกัน
เอา เอาผมไม่ได้โหวตอ่ะ
เคยทำแพนด้าไปแล้วอะ
จำไม่ได้ว่าเคยทำอะไร
ที่ที่พี่ทำสวนสัตว์ไงเหมยที่มันไปจุดสวนสัตว์แล้วพี่ทำอะ
อาหาร อาหารเช้า
อาหารเช้าอ่ะ อาหารเช้าต้องเป็น โต๊ะไม้แล้วกัน ส่วนพื้นน่าจะเป็นพื้นแบบ deepslate
เราใช้พื้นอะไรดีห้องครัว เราใช้พื้นเป็นพื้นหินแล้วกันนะครับเรียบๆง่ายๆ แบบง่ายๆพื้นหินทรายคืออะไร
เฮ้ยพื้นหินทรายน่าสนใจว่ะ
อ๋อ
อ่าครับ
sandstone ก็ไม่พูดนะผมก็มองเห็นพื้นหินทรายเลย
อุ้ย เริ่มเปลี่ยนภาษา
รอ
พิมพ์เร็วไป โอเค
เราจะสร้างโต๊ะยังไงให้มันสมดุลกันวะ
เฮ้ยเหมือนคิดเหมือนพี่เหรอเหมือนเหมือนจะสร้างตัวเหรอ
มันก็ต้องสร้างโต๊ะ จะให้วางพื้นมันก็คงไม่ดูไม่เหมาะสมเราเป็นอาหารหมาเลย
โอเค
เอ้ยไม่เอาทำไมผมนั่งแบบนี้วะเอาโต๊ะเรียบง่ายแล้วกันเราจะไม่ให้โต๊ะเด่น
เอ้าคราฟไม่ได้
อะไรเราจะไม่ให้โต๊ะเด่นนะรอบนี้โต๊ะเด่นหลายรอบแล้ว รอบนี้โต๊ะไม่ต้องเด่นตอนนี้ติด Roblox มากไม่ไม่ก็ไม่ติดขนาดนั้นเล่น map อะไรวะ Ancient Ruins อะไรสักอย่าง คือคนส่วนใหญ่เขาเล่น Grow a Garden
อันนี้เป็น
โอเคไหม
คิดซะว่าเป็นคลิปเปิดตัว Fastwork
ครับผม ผมสร้างไม่สวยเลยถ้าเลือกได้นะคะถ้าคุณลูกค้าให้เลือกเอง map ที่ผมจะเลือกไม่เล่นก็จะเป็น Gravity กับ Build Battle กับ parkour ด้วยเล่นแล้วหัวร้อนกัน ไม่ผ่านสักที โอ้โหจานไม่สมดุลกัน
ตรงนี้ใช้หินแอนดิหินแอนดิไซต์มา มาทำจาน แต่ไม่ทันแล้ว
โอ้โหเนี่ย
มันเหมือนขนมปังปิ้งยังไงวะเนี่ย อ่าไม่ทัน
เอาแค่นี้แหละขนมปังเราชิวๆง่ายๆเราไม่ซีเรียส ซีเรียสกับทุกเกมครับยกเว้น Build Battle กับ Gravity ไม่เล่นหรอกนะ
นี่ไข่ดาวอ๋อไม่ทัน
โอ้โหไข่ดาวไข่ดาวเรียบง่ายไข่ดาวคลาสสิก ผมผมมีแค่ขนมปังกับยำสตรอเบอรี่นะทุกคนก็ต้องมี
เสียเวลาทำโต๊ะไม่น่าทำโต๊ะเลย
วางบนพื้นไปเลยครับเป็นอาหารหมา
อาหารหมา อาหารอะไรนะ
อาหารหมา เดี๋ยวนะอะไรอ่ะพระเจ้าดลใจอะไรถึงให้อันแรกเป็นของฉันตลอดเลย
<laughs> อ่ามันก็ได้อยู่
ขอโทษที่สร้างกากเกินไปนะครับแต่คุณพี่
แต่เขาให้แดงหมดเลย
เออ
มอเน่ดีเขาอาจจะให้เขียวแล้วเขากดแดงก็ได้มอเน่อะไรก็ถือแดงไว้เฉยแต่ไม่โหวต
ไม่เราก็แค่คิดในแง่บวกอันนี้ของ
เฮ้ย
มีกระทะด้วยว่ะน่าจะร้อนๆอันนี้คืออะไรอ่ะพริกจั่ว
เอาไปเลยเกรด
ผัก ผมให้เกรดครับ love love จะดีกว่านี้ถ้าเขามีจานให้สักนิดแต่น่าจะสร้างไม่ทันแหละ
เอาก็มีกระทะ
เขามีกระทะไงแต่ว่าเขาวางขนมปังบนพื้นแบบพี่เนท
อ๋อ
บนพื้นซีเมนต์ด้วยเนี่ย
<laughs> พื้นดินอันนี้มันเป็นพื้นเคอะนี่ดินนี่ดินเหนียวอะนี่
อ๋อมันคือไม่มันคือ powder มันคือ concrete powder
ใช่เหรอ
ใช่มันคือ concrete powder พี่เนทเถียง อ่ะให้ส้มครับให้ส้มโอ้โหมีแบบมีไม้กางเขนมันคือส้มป่ะเนี่ย มันคือส้มหรือไม้กางเขน
อ่า ไม้กางเขนนี่จะเอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ครับแล้วสิ่งคืออะไรที่ว่าคืออะไรเอ้ยอันนี้ของพี่เนทเหรอ
ดูได้ไง
อ่าว่าเห็นอยู่ เห็นได้อยู่
นี่
เฮ้ยได้อยู่นะ
มีคนมีคนแอบดูมีคนแอบดู
อ้าวอะไรเนี่ย
โน้ตบุ๊กผม <laughs> โอเค
นี่แล้วก็เอ๊ะแล้วก็โหวตโหวตให้พี่เนทอะ เศร้าใจว่ะ พี่เนทเราไม่ได้เล่นในคอมแล้วพี่เนทกลายเป็นสายล่าเลยรับไม่ได้แต่ยังไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับพี่เนทเลยเอาไงดี อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว survival เกมเรามาหนึ่งหนึ่งกันก็ได้
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
อ่านี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่จบแล้วกัน ดูไม่ออกแต่ว่า
อันนี้คือหลอดอันนี้คือน้ำ
น้ำเพชรเลยนะครับเนี่ยโอ้โหผมว่า เฮ้ยไอ้สองได้ไงอ่ะอะ อะไรกันเนี่ย
ผมที่สี่ว่ะ เหมือนที่สองเหรอบ้าบอกว่า
เออบ้าบอมากได้ยังไงวะเนี่ยเอออันนี้ได้ที่หนึ่งไม่แปลกใจเพราะคนอื่นเขาก็สร้างไม่เขาก็สร้างไม่เรียบง่าย
นี่น่าจะหัก งั้นเราไปเล่นเกมอันนี้บ้างกันดีกว่านะฮะเป็นเกม
เกมอะไร เกมอะไรครับ เกมอะไรครับ
Speed Builder เอ ที เอ็ม เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น
เราจะเล่นเกมไม่หลากหลายแต่เราจะไปเล่นเกมที่อยู่ในหมวดหมู่นี้แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเล่นก็ได้ไม่ไม่ขัดนะครับไม่ขัด
เอาเป็น survival เกมนั่นแหละ
เดี๋ยวล้างให้
เป็นแบบ
พี่เนทเหมือนหมด
คู่แล้วกัน
คู่อะ คู่ก็คู่
เพราะเรามีสองคนพอดีเราเล่นเป็นคู่เลย
ปลากลัวรอดีกว่านะ
ปรากฏตรงไหนวะ
ตรงนี้อ่ะ
อ๋อเห็นละ
ตั้งแต่จุดเกิดเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะตก
เรียกคนดีมันก็ไม่ได้ปลากลัวอย่างเงี้ยยังจำยังจำได้มันปลากลัวแบบนี้คอนกรีตอยู่ดีอันนี้ปลากลัวง่ายมาก
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่กับของสกายวอลหรืออะไรนะ
ปึ๊บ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 
โอเรโต
ปึ๊บ อ่า
คนไม่ค่อยนิยมเล่นโหมดคู่นะเล่นกับเพื่อน
ปึ๊บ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 
ความจริงอยากจะเล่นโหมดครีเอทีฟสร้างเมืองก็ได้นะได้ครับได้ได้ได้จะเล่นโหมด survival ก็ได้
ปึ๊บ อ่าเกือบตก อ่าก็คือน้องรับงานทุกแบบนะฮะจะให้น้องไปเล่นมินิเกมแบบที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ได้
ไปพี่เนทเราวิ่งเลยนะเราอยู่ทีมเดียวกันปะเนี่ยใช่แหละ
ใช่เราอยู่ทีมเดียวกัน
เราจะเห็นชื่อเพื่อนเป็นสีเขียวไปไปไป วิ่งนะเอาไปด้วยกันนะห้ามลงเอายัง
ไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
งั้นพี่นำ
ไปดิไปเลยไปเลยไปเลย วิ่งกระโดด วิ่งโดดวิ่งโดด
ก็คือน้อง
เอากล่องก่อนเอากล่องก่อน
ก็คืองานที่น้องรับอ่ะ น้องรับทุกงานเลยฮะ ที่เป็นแบบงานมาที่เป็นแบบเล่น
ใช่
Minecraft เป็นเพื่อนหรือว่าเล่น Roblox เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
เล่น Roblox ได้ครับแต่ส่วนใหญ่เวลาเล่น Roblox จะเล่นเกมผีแต่ว่าแต่ว่ากลัวผีนะ
แล้วแต่ลูกแล้วแต่น้องนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วก็แล้วแต่น้องด้วยว่าน้องอยากเล่นไหมก็คือ ลูกค้าอยากเล่นอะไรก็ได้แต่ว่า แต่ว่าน้องผมอะถ้าโทรศัพท์ไม่ไหวมันจะบอกไม่ไหว
<laughs>
ขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์น้องผมไหวไหม
โอ้โอ้ยช่วงนี้ก็อาที่นี้ลูกขนมอยู่ในกล่องนะ
เฮ้ยผมมีลูกให้เหรอ thank you แล้วก็ที่ตรวจจับผู้เล่น
คุกกี้ผมไม่กินหรอกคุกคุกกี้
ไม่ได้ไม่ได้กางเกงแล้วเหรอ
ได้แล้ว โอ้ยเอาระเบิดมาเอาระเบิดมา
ตรวจจับศัตรูกัน ศัตรูอยู่ด้านหน้าเราเอาไม่ใช่สีเขียวนี่คือเหมยโอเค
ทำไมอ่ะ
สีแดงอยู่ทางขวา
พี่เนทกลัวฉันอ่ะพี่เนทกลัวฉันทำไม
เปล่าเปล่า พี่เพิ่งเคยเห็นสัญญาณสีเขียวครั้งแรก
มาไป วัวเหรอหนึ่งตัวพี่ไม่ไปหาวัวจะได้ของ
ไม่ใช่วัวสิบหก
ฮะ
เนี่ย
ฮะ คืออะไรอ่ะวัวของผมยี่สิบ
เหมือนเป็นวัวเปล่าสิบห้าตัว
ฮะ คืออะไรทำไมฉันไม่เก็ต
ช่างมาเถอะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอ้า
ธนูอีกแล้ว พี่มีรองเท้ายังวะ
มันไม่มีสัญลักษณ์แกะเลย
พี่ยังไม่มีรองเท้าขอใส่รองเท้าหน่อย
เราไม่เน้นวูนะทุกคนเข้าใจแล้วได้ว่าเราไม่เน้นวูนะครับ พวกเราเน้นฟาร์มของอืม พวกเราเน้นแบบเล่นแบบ
ไม่ไหนอ่ะเอ้ยเห็นเห็นเหมยละสีเขียว
ชื่อเขียวอะชื่อเขียวก็มีแค่เพื่อนกับทีม
ศัตรูอยู่ใกล้เราไหม
ไหนอะ
เห็นปะสัญญาณสีแดงอ่ะ เสียงด้วย
ไปไปไป
อยู่ในอยู่ในตึกนี้แหละ ศัตรูอยู่ทางซ้ายสอง
พี่เนยมีดับเหล็กยัง
ศัตรูไม่อยู่ใกล้เราโอเคมีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวพี่เนยมีอยู่
เพิ่งได้มาเมื่อกี้แหละ ลูกธนูเยี่ยมรองเท้าเหล็กเยี่ยมระเบิดมองไม่เห็นเอามา
ระเบิดมองไม่เห็น
เมื่อกี้ระเบิดใยมุมไหม
เฮ้ยเอาไว้ถึงกัน มันอยู่พี่เนยเห็นพูดของพี่แล้วใช่ไหม โยนมานะหมายถึง ห้ามโยนแบบนี้แต่ห้ามโยนแบบกดค้างโยนไม่เอานะ ไปหาวัวที่หายสาบสูญเอวี่บัดดี้ไอ้ต้องการวัว
เสียงเหมือนจะเข้ากล้องไหมล่ะ
เข้าแรงมันต้องเข้า แอบแล้วเราก็จะเดินอ้อมหลัง
ตอนนี้นะฮะคนเหลือทั้งหมดห้าคนหรือทั้งหมดสามคู่นั่นเอง สามทีม มันอยู่ข้างๆเรานี่แหละ
พี่เนมันตามหนี
อย่างที่คิดเลยปึ๊บปะ
โอ้ย
เว้ยกดผิด
วิ่งไม่ได้หรอเงง
หวยแตก
เงง เอาไฟหนี
แต่พี่ยังไม่ตายโทษที
หนีไป พี่เนวางระเบิดดักทางไว้ก็ได้น่ะอย่าใช้อย่าใช้ไฟ
ไม่ไม่
กดวางไว้แล้วพี่เนก็หนี ระเบิดไฟพยายามอย่าใช้พี่เน ระเบิดไฟอ่ะมันมันโดนพี่เน็ต
มันไม่ตายมันไม่ทันอยู่แล้วมันตายอยู่แล้ว
อ่ะเล่นอะไรต่อไหมดีด
ไม่อยากเล่นใช่ไหม
ย่าเล่นสกายเล่นสกายวอลดีไหมไม่ได้
เปิดตัวงานรับจ้างเล่นเกมนะฮะครั้งแรกผมก็
สามารถคุยเรื่องอนิเมะได้ด้วยนะเพราะว่านี่ก็ดูอนิเมะ
อืมเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำแพ็กเกจ
แค่แค่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูสิ
สำหรับ อุ้ยเป็นคนเป็นคนกดว่ะ
เอ๊ะเรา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 พี่น้องกันไม่ใช่หรอ
พี่ไม่รักเหมยนะ
อ่าได้
<laughs>
โอ๊ยทำไมอ่ะทำไมมันกด เกมโคตรเหลี่ยมเลยอ่ะโอ้โหโทรศัพท์เหลี่ยมกว่า ว่าเกมเหลี่ยมแล้วโทรศัพท์เหลี่ยมกว่าร้อยเท่าเลย อยาก โดนอะไร
เอ้ารอดเฉย โอเค ไม่เป็นไร ยมทูตเราไม่มีหน้าที่ทำให้เขาไม่ชนะยมทูตแต่เรามีหน้าที่ในการทำให้
ทำไม
ทำ แล้วรอเวลาชนะเขา
อ่าอุ้ยรอดได้ไงวะ
นั่นเหมยเหรอโอ้เหมยรอดเฉย
แค่เปลี่ยน skin เฉยๆพี่จำกันไม่ได้เลยอ่านชื่อไม่เป็นเลยไงครับหรือตกภาษาอังกฤษ
เปล่าผมไม่ผมไม่ได้อ่านเพราะผมรีบ
เออแต่ตอนนี้ผมใช้เป็น อันดังเฮด ขอเถอะ มีที่ปากหัวยากเดี๋ยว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 ต่อย
<laughs> นั่นรอแกนั่นแหละ
แย่มาก ลูกค้าที่ทำให้เขาหัวร้อน
<laughs> มันไม่มีหน้าที่ในการทำให้เขาหัวร้อนมันมีหน้าที่ในการทำให้เขาอ่ะเข้าเส้นชัยช้าลง โอ้รอดไปรอดไปเลย
เดี๋ยวไม่ใช่คน ไม่ใช่
โอ้วับโอเค
โอ้ยไม่โดนอ่ะเฮ้ยทำไมได้เข้าเส้นชัย
ใครจะมารออยู่หรอก ตึง
โอ้ย
ตึงคามอน
เริ่มไม่อยากเล่นละหัวร้อน
อ๋อใช้พุ พุ่งไปเลยใช้ใช้ขนนก
โอ้ยตายอีกแล้วไอ้นี่เล่นอะไรวะ เราเราไม่สนุกสนุกความรุนแรงนะคะทุกคนต้องควบคุมอารมณ์และทุกคนพยายามอย่าหัวร้อน โอ้ย
พี่ฆ่าเหมยเลย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันต้อง ฉันกับพี่ต้องไปสะสางความแค้นกัน เอ้าทำไมตายวะ ห่วย อีกนิดเดียวอย่าโกรธเลยอย่ามาโทษขอเถอะโอ๊ย ไม่เราไม่สนับสนุนความหัวร้อนนะเอเวบอดี้ขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้า ไม่ต้องเข้าแล้วมั้ง แน่นอนว่าเราไม่สนับสนุนความหัวร้อน แต่ว่าถ้าต่อยพี่เนยได้ไม่ผิดกฎหมายนะทุกคนทำได้
เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้เราก็เล่นกันมาพอสมควรแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจจ้าง น้องเหมยนะครับ ใน มาเล่นเกมเป็นเพื่อนหรือว่ามาเป็นคนคุยแบบว่าคุยฆ่าเวลาอะไรเงี้ยครับ สามารถเข้าไปจ้างน้องได้ใน Fastwork ได้เลยนะครับ ชื่อ ชื่อ
คืออะไร
เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ้าว
<laughs> ชื่อชื่อบัญชีเนี่ย ชื่อธุรกิจอะ ธุรกิจของน้องอะชื่อว่าเหมยฟรีแลนซ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปนั่งทำแพ็กเกจต่างๆ เอาไว้ให้ลูกค้าได้เลือก ใช้บริการเต็มที่เลยครับผม
มาพูดคุยและ roleplay กันได้นะคะเพราะว่าเออ
อ่า น้องอยากได้ roleplay ด้วย เดี๋ยวน้องเดี๋ยวทำแพ็กเกจ roleplay ไว้ให้ <laughs> เป็นแพ็กเกจแบบ
เฮ้ย
อ่าเล่นสนุกๆนะครับ
เออพูดคุยกันได้นะพูดคุยแล้วก็ เราสามารถเบียวใส่กันได้อันนี้ไม่ว่ากันเพราะนี่ก็เบียวเหมือนกันครับ
โอเค น้องบอกว่าน้องเป็นคนขี้เบียวสำหรับคน หรือใครที่มีปัญหา
ที่นี่
ใครที่มีปัญหาแบบว่า อยากระบายให้น้องฟังก็มาระบายให้น้องได้นะครับ แต่ว่าน้องให้คำปรึกษาไม่ได้นะเพราะน้องเด็กอยู่ แต่ว่าน้องเล่น
ลูกกระปิ๊ก
เนาะเนาะแต่ว่าน้องเล่นได้เนาะน้องก็รับฟังได้ไม่มีปัญหาครับแต่วันนี้ผมขอจบ การเปิดตัวธุรกิจฟรีแลนซ์เหมยฟรีแลนซ์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ
อันนี้อันนี้
ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับใหม่
สวัสดีค่ะ